กับช่องเสี่ยหนมรถป๋องครับ นี่เรามาดูYANMAR Vioขึ้นบักเลอร์กัน ขึ้นง่ายสะดวกครับรถเล็ก ก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวชมรมรักแมคโครพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขึ้นเสียวๆลื่นๆเลย ทีมงานซับธรณีนะครับ พอดีผ่านมาเจอก็เลยแวะถ่ายพี่น้องดู ขึ้นแบบรวดเร็วครับ 43 วิ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเสี่ยหนม รถป๋องเลยครับ สวัสดีครับ